สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคนแล้วก็วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์ของเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นเช่นไรคะ มาดูกันเลยนะคะ สำหรับคนที่คิดถึงแม่หมอนะคะ วันนี้แม่หมอก็มาแล้วนะคะ จัดให้ตามคำขอค่ะ จัดให้นะจ๊ะ เรามาเปิดดวงกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นี่นะจ๊ะวันอาทิตย์นะคะ มาดูกันเลยจะเป็นเช่นไรนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าคนวันอาทิตย์นี่ มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ วาสนานะคะ วาสนาคนวันอาทิตย์นะคะ วาสนาคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในสัปดาห์นี้วาสนาประจำเดือนของเดือนพฤศจิกายนนะคะ อันนี้ดูโดยรวมนะคะ ไม่จำเพาะเจาะจงบุคคลท่านใดท่านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วาสนาพื้นดวงนะคะ รู้สึกว่ากำลังเป็นทุกข์มากนะคะ เห็นไหมคะ ได้ไพ่8ดาบนะคะ แล้วก็มีพันเห็นไหมคะ ผูกมัดเต็มไปหมดเลย เป็นซีเรียสนะคะ เคร่งเครียดนะคะ เดือนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าเป็นทุกข์นะคะ วาสนาโดยรวมทั่วไปนะคะชะตาชีวิตในตอนนี้นะจ๊ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทรัพย์สินเงินทองเป็นเช่นไรคะ ทรัพย์สินช่วงนี้นะคะ ดูโดยรวมนี่ทรัพย์สินนี่ดีนะคะ ทรัพย์สินนี่ได้1เหรียญนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ทรัพย์สินนี่เงินนี่อยู่ในหน้าตักเลยนะจ๊ะ เงินนี่ไม่ขาดสายนะคะ ไหลมาคือได้ดังใจปรารถนานะคะ แล้วก็ หลักฐานบ้านช่องช่วงนี้รู้สึกว่าต้องรอคอยนะคะ เกี่ยวกับอะไรที่จะซื้อเข้ามาในบ้านต้องรอคอยนะคะ รอเงินนิดนึงนะคะ ญาติพี่น้องช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนะคะ เขาจะมีการนินทาว่าให้เหมือนกันนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าเขาว่าให้แล้วเขาก็จะเหนื่อยนะคะเขาจะแพ้ทางเราไปเองนะคะเพราะเราเป็นคนดีนะคะ ในเดือนนี้นะคะญาติพี่น้องมีการนินทานะคะใส่ร้ายป้ายสีนะคะในคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ใบที่5นะคะบุตรบริวาร ค่อนข้างจะดีนะคะ ใบที่5นี่ของคนวันที่เกิดวันอาทิตย์นี่ค่อนข้างจะดีนะคะเหรียญเต็มเลยค่ะเงินเต็มเลยรู้สึกว่าจะได้เงินจากบุตรบริวารนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะจะได้เงินจากบุตรบริวารนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมากันเยอะมาก2ได้ไพ่8เหรียญนะคะ2 4 5 6 7 8 9เหรียญนะคะ9เหรียญไม่ใช่8เหรียญได้9เหรียญนะคะ แล้วก็ บุตรบริวารจะนำเงินมาให้นะคะศัตรูอุปสรรคนี่ก็จะแพ้ทางนะคะได้ King of Cup นะคะ อุปสรรคนี่คือแพ้ทางเลยนะคะคนรักคู่ครองนี่ไม่ได้อย่างใจเลยนะคะเบื่อหน่ายมากได้ไพ่ไม่ดีนะคะสำหรับคนรักคู่ครองรู้สึกว่าอยากหนีปีกวิเวกเลยนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคู่ครองไม่ได้อย่างใจเอาซะเลยนะคะในสัปดาห์ นี้แล้วก็เดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ โรคภัยนะคะโรคภัยนี่ระวังคนรักคู่ครองก็จะมีการเจ็บป่วยนะคะ มีการแบบว่าเหมือน อยากหนีไปไหนสักที่หนึ่งนะคะเป็นหงุดหงิดหัวใจนะคะช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะแล้วก็ความสุขสุขภาพเป็นเช่นไรความสุข ถามว่าเหมือนเมื่อกี้บอกว่าเกี่ยวกับคู่ครองจะเป็นทุกข์มันจะเป็นเกี่ยวกับระบบ การย่อยของอาหารนะคะต้องระมัดระวังในการกินนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคู่ครองต้องระวังนะคะทั้งคู่เลยนะคะ ความสุขและสุขภาพพอตามมาใกล้ๆจะ สิ้นเดือนนี่รู้สึกจะดีขึ้นนะคะสิ้นเดือนนี้จะเริ่มได้มีแบบ ไพ่ได้ถ้วยมานะคะ ได้10ถ้วยนะจ๊ะสิ้นเดือนนี้ความสุขสมหวังจะเริ่มมาเยือนอีกครั้งนะคะรู้สึกว่าการงานการอาชีพก็จะเริ่มดีนะคะคนวันอาทิตย์นะคะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะได้เงินนะคะแต่ว่าต้องออกข้างนอกนะคะ มีม้าที่พร้อมออกศึกนะคะเราก็จะต้องแบบว่าออกไปนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะได้เงินมานะคะถามว่าความสำเร็จมาเยือนไหมมาเยือนแน่นอนนะคะรู้สึกว่าสิ้นเดือนนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่จะดีนะคะประมาณสิ้นเดือนนะคะต้นเดือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะต้องระวังเกี่ยวกับ มีการทะเลาะปากเสียงนะคะต้องระวังวาจานะคะ แล้วก็ ชื่อเสียงเกียรติยศของคุณของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ King of Cup นะคะ King of Cup นี่รู้สึกว่าจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ สมบูรณ์ทีเดียวค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่สรุปสุดท้ายท้ายสุดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ ในเดือนนี้ โดยรวมก็จะมีหงุดหงิดหัวใจนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะคะ แล้วตัวท่านเองก็จะเป็นทุกข์ของท่านเองนะคะ แต่ผลสรุปสุดท้ายท้ายสุดก็คือได้ไพ่จบที่สรุปที่สวยงามมากคือได้ไพ่1เหรียญนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วยวันจันทร์เป็นคลิปถัดไปนะคะ ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่อง Booborgbarn นะจ๊ะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ